เตือนภัยมิจฉาชีพหลอกลวงให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา โดยส่งข้อความส่งไลน์ส่งเฟซส่ง เอส เอ็ม เอส ส่งลิงก์ให้และอ้างว่าจะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับ ท่านอย่าหลงเชื่อกดเข้าไปเด็ดขาด เพราะมีความเสี่ยงที่จะโดนหลอกถูกติดตั้งแอปดูดเงิน หรือถูกหลอกดูดข้อมูลส่วนตัวนำไปหาประโยชน์ในทางมิชอบนะครับทำให้ท่านได้รับความเดือดร้อนนะครับ หรือว่าหลอกให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา และอ้างว่าต้องโอนเงินค่าธรรมเนียมไปก่อนถึงจะได้รับเงินนะครับ ท่านอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด อย่ากดลิงก์ อย่ากดลงทะเบียน อย่าไปกดดูข้อความใดๆที่มาจากแหล่งที่เชื่อถือไม่ได้ และไม่รู้ที่มาที่ไป เพราะท่านจะถูกหลอกนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการได้รับการช่วยเหลือเยียวยา ให้ติดต่อหน่วยราชการในพื้นที่ หรือองค์กรทางสังคมที่เชื่อถือได้เท่านั้น อย่ากดลิงก์จากสื่อออนไลน์ใดๆที่ไม่รู้จักที่มาเด็ดขาด มิอย่างนั้นท่านจะถูกหลอกเสียเงินด้วยและไม่ได้รับการช่วยเหลือด้วยครับ